สวยเลย อ๋อเดี๋ยวไปพังโคนกัน ได้ไหม น้ำมันนะ โอเคครับเดินทางกันครับ มี Forza MT09 ZX6R นะครับแล้วก็ R1 R15 270 cc ด้วยนะครับ ร้อยเดียวเนาะทางนั้นเนาะ อ๋อโอเคโอเค รถแฟงมันลดรอบด้วยไงประเด็น ใช่ใช่ถ้าลดรอบมาขี่ช้ามันร้อนมากเลยนะ หนูครับนักแสดงของเรา จากเดิมเป็น ZX6R แท็กซี่นะครับตอนนี้กลายเป็น ลายเดิมแล้ว <laughs> ลอกสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วแฟง มันเห็นไหมไม่น่าเห็นนะ เฮ้ยจะปล่อยมือไม่ดี เอ้า ทำไมมันไม่บอกกันนั้นวะ 28 โลลิตร ถังหนึ่งมันกระพริบนี่แฟงว่าน่าจะได้ไกลไหมคิดว่า
ต้องกับพริบเปล่า
เพิ่งกระพริบ
ต้องกับพริบน่าจะ 20 โลถึงไหม
20 โลใช่ไหม
ประมาณ20 โลแบบขับแบบ safe นะ
โอเค
ขับเพราะว่า
ได้ได้
วันนี้ขับ safe ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก10 กว่า
ไม่ประเด็นว่าจะเติมแล้วแหละแต่ไฟดับโอ้โหจบเลย
ใจเลยนะก่อนนี่
เฮ้ยใจเย็น น้ำมันจะหมดแล้วแล้วพวกนั้นไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ไปกันหมดแล้ว
โอ้
3 ตัวข้างหลังเลย
สามตัว <laughs> โอ้ไม่ไหวว่ะ
เปลี่ยนเลยไม่เขาล้อสีเหลืองเลยนะ
เอา ของเราล้อสีเหลืองไม่ใช่เหรอ ของเราล้อสีเหลือง
เออก็โทนนี่แหละเราก็อยากตีอยู่
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวพาแซงนะมันดูแบบชิดกันมากเลยเนาะ อืมเฮ้ย EVO X นี่หว่า EVO X นี่หว่า <laughs>
ไม่ใช่ EVO ตัวนี้แลนเซอร์
จะสวยนะมันทรงคล้ายๆกันไง
มันด้วยกันอ่ะ เซน่าแล้วกันมันดังมาก
เซน่าด้วยกันอ๋อน่าจะเป็นตรงรุ่นหรือเปล่า ถ้าค่ายเดียวกันมันน่าจะดังนะ
ใช่เหมือนตอนนี้เรา
อ่ะ
ลองแต่ เรา
อืม
ดังมาก
มันน่าจะอันนี้มันข้ามค่ายไงแฟรงค์ ต้องจัดคาโด JBL มาคุยกับไม้ละ
ไม่รู้สินะ เซน่ามันหามันจะได้เป็นหัว
อ๋อตัวนี้ลำโพง Harman Kardon เหรอ
มันจะได้
อ๋อ ไม่มันไม่นึกว่ามันรุ่นกลางมันไม่ให้มาอะไรเงี้ย
มันเป็นตัว
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ไม่รอบแรกอะเราไม่สนแต่มันเป็นรถมันไม่
ใช่ใช่
เอาคนละคันเราไม่ใส่ได้ไง
โอ้ยเขารออยู่ ก็ว่าบาปเนาะ พี่เฟิร์สรอไหมด้วยเหรอเนี่ย ฮะน้ำมันหมดแล้วเหรอ อ๋อ แฟงไปก่อน โอเค standard แล้วกันเนาะ รอน้องตาก่อน พี่เฟิร์สน่ะคนนำเลย โอ้นี่ขนาดมาไม่ถึง10 คันยังแถวยาวขนาดนี้แล้วเนี่ย มาไม่ถึง10 คันยังแถวยาวขนาดเนี้ย โอ้ พังแล้วลิ้นเร่งพังแล้วนะ ร้อนร้อน
ใช่ร้อน
ร้อนนี่คุยกับตาด้วยร้อน <laughs> คุยเผื่ออะไรคุยเผื่อสองคน
ไม่มีใครมีเลย
อะไรอะไร
เดี๋ยวว่าน้ำมันหาหน่อยไปกับคำพูดก็ได้
ไม่เติม300นะเมื่อกี้น่าจะไปกลับบ้านได้สบายเลย
มา500
อกยาว นี่ครับเราก็ไปกันเรื่อยๆครับไม่รีบนะครับขี่70-80นะครับดูเรือนไมล์ โอ้รถเยอะชิบหายเลยเพราะมันจะหยุดยาวไง3 วัน
เสาร์อาทิตย์
ใช่ใช่ใช่
ปัดปัด
นี่ครับเราก็มากันแบบเรื่อยๆนะครับจะถึงเขื่อนแล้วนะ เราก็มากันแบบเรื่อยๆนะครับเนี่ยเป็นไงขี่เรื่อยๆชิวๆเสียงมันไม่ค่อยนะเนาะพอขี่เร็วลมมันเข้าไมค์ไง
ใจก็
อ๋อ ได้ยินของแฟงชัดอยู่ ใช่เนี่ยโอเคมาแล้ว ถึงแล้วครับทางขึ้น เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันช่วงนี้ก็อากาศก็ไม่ร้อนแล้วนะครับ ดูก่อนภายนอกเท่าไหร่35 องศานะครับตอนนี้ มันก็ดีกว่าช่วง40กว่าองศามันไม่ไหวอะร้อนเกิน โอ้โห เออแห้งจริงนะเฮ้ย จอกแหนออกเข้าออกแล้วเหรอ มันไม่ค่อยมีจอกแหนแล้วนะ เนี่ยมันมากองอยู่นี่หมดเลย เพื่ออะไรอ่ะ อะไรอ่ะรถอะไรอ่ะแฟง รถอะไรอ่ะเขียวมิ้นท์อ่ะขวามืออ๋อสามดอ ตัวสามดอเนาะเอ้า ทำไมพี่เฟิร์สรีบจอดจัง
มันด้านซ้ายเนี่ยมันต้องเป็นถนนเลยนะ
โอ้ นี่ก็จะคิดแต่โอลิแฟนอย่างเดียวเลยเนาะ
มันทำคอนเทนต์ได้เปล่า
มันได้แค่โขดหินนี่แหละมันลงไปอีกไม่ได้แล้วน้ำมันอันนั้นไง
นี่ก็จะคิดแต่โอลิแฟนอย่างเดียวเลยเนาะ มันได้แค่โขดหินนี่แหละมันลงไปอีกไม่ได้แล้วน้ำมัน โอ้ ไปทางนี้อ่ะเรา
ซ้ายเหรอ โอ้ สบายทางนี้เจ้ากี่คู่
ก็ไปถ่ายคลิป
โอ้ตาย มากับคนหื่น2,000เท่าไหร่เนี่ย มากับคนหื่นเนาะช่วงนี้ โอ้โหดูเขานั่งกันชิวเลย เฮ้ยมันไม่มีจอกแหนมันสวยกว่าเดิมนะ ปกติมันมีจอกแหนขวางน้ำไว้อะ ถึงแล้วครับโอ้โหดูเฮ้ย PM 2.5 ก็ถือว่าบางลงเยอะแล้วนะ
เสื้อขาวนี่ก็ได้อยู่นะทำไม
คนไหน
ใช่เสื้อขาว
คนนี้เหรอ
ไม่ใช่เสื้อขาวยังไงแบบ
ไปแล้วไปจอดเลยไป ได้ไหมเนี่ย วงเลี้ยวยิ่งแคบอยู่ เออยังไม่ชินเลยเนี่ย เอาแล้วต้าไปไหนอ่ะ เอา ชิบหายแล้ว ต้าเฮียอีกแล้ว โอ้โหดูครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ครับเรามารอทีมงานทางสว่างแดนดินกันต่อนะครับ ครับก็มี MT-09 2 คันนะครับมี Gen 2นะครับของผมแล้วก็ Gen 3 ของน้องต้านะครับ แล้วก็ All New X Max 300 นะครับ All New Forza 350 YZF R1 ตัวหน้ากระเบนนะครับแล้วก็ R15 ของพี่เฟิร์สนะครับแต่บอกเลยว่าคันนี้เกือบ 300 cc นะครับ แล้วก็ ZX 6R จากแท็กซี่กลายเป็นลายเดิมแล้วนะครับตอนนี้ กับคันนี้เป็นรถของฟิล์มครับเป็น Forza แต่งนะครับ โอเคครับชิวๆเรื่อยๆครับบรรยากาศตอนนี้ดูแสงอาทิตย์ครับ นี่ตรงนี้มีร้านค้าด้วยนะครับเขาขายของกันขวามือนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี่ๆน้องๆที่เขามาจอด เหมือน เขาเรียกอะไรนะถ้ารถยนต์มานั่งก็นั่งชิลนั่งแคมป์กันนะครับประมาณนี้นะครับ รู้สึกจะมีจุดกางเต็นท์ด้วยตรงนี้นะครับ นี่เพิ่มมาแล้วก็จะเป็นเขาเรียกอะไรล่องแพนะครับตรงนี้ นี่กลุ่มวัยรุ่นอินโดก็มีนะครับ เชียร์ โอเคเดี๋ยวรอทางกลุ่มสว่างแดนดินกันต่อนะครับ
ว่าเป็นหยังสร้างแสงว่าเป็นหยังถ้าสมมติเจ้าเฮ็ดไปจะเฮ็ดไปตาม process ที่ผมเว้าไว้
นี่ครับเป็นไงครับ
บ่ต้องเปลี่ยนบ่ต้องเปลี่ยนแปลง
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับดู โอเคครับมาแล้วครับ <laughs> กลุ่ม Forza X Max จากสว่างแดนดินนะครับ น่าจะพอกันจอดอยู่เนาะตาเนาะ โอเค โอ้สี เทาตัดกับสีน้ำเงินนะครับ บรรยากาศกำลังได้เลยครับตอนนี้ นี่ครับน้องดั้มกับน้องตีมาแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ อันนี้ จุ่มทางคำตะกร้ามาเพิ่มนะครับ จุ่มพี่แบงค์นะครับ มีน้องดั้มกับพี่แบงค์นะครับ ตอนแรกพี่แบงค์ว่าจะไม่มานี่มาเฉยเลยครับ แล้วก็อันนี้รถของจานดั้มนะครับรถน้องตีนะครับอันนี้
ตีหิตครับ
ดูครับ อันนี้ทางสว่างแดนดินนะครับ แล้วก็ทางเซกานะครับ
ไม่เมาเหล้าเข้าปากพูดไม่เป็นนะ
มานอนมาคันเดียวเฉยเลยนะครับ ดูดิคำตะกร้าเซกา แล้วก็บ้านม่วงอันนี้บ้านม่วงบ้านม่วง อันนี้สว่างแดนดินนะครับ โอ้โห มีทั้ง big scooter นะครับ super sport นะครับ มี600กับ1,000เนาะแล้วก็มี naked bike นะครับ แล้วก็ touring นะครับ มา meeting พูดคุยกันนะครับ